สนับสนุนโดยโครงการเมืองไทยยิ้มไม่หยุดโทร หนึ่งเจ็ดหกหก เมืองไทยประกันชีวิต
อ้าว แล้วนี่ไปไหนกันเนี่ย
เออคุณนิพัฒน์เขาไม่สบายเลยต้องรีบกลับบ้าน
อ้าวแล้วแพรจะไปไหน
ก็ ไปอยู่เป็นเพื่อนคุณนิพัฒน์ที่บ้านไง
เฮ้ยไปไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้พี่สวยโทรมาหาพี่อ่ะบอกว่าน้าแก้วบอกให้พี่พาแพรกลับบ้าน
สวยอ่ะ ทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้อ่ะกลับไปก็ถามเอาเองแล้วกัน
นี่ ฉันว่าโทรไปถามเลยตอนนี้ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะโทรไม่ได้นะ
เฮ้ยทำไมอ่ะโทรดิ
ก็น้าแก้วเขาบอกว่าเขาติดธุระอยู่ไม่อยากให้โทรไปรบกวน
โอ้ ถ้าอย่างนั้นถ้ามันเรื่องมากขนาดเนี้ยเธอกลับไปคิดก็ได้ฉันกลับเอง
ถูกต้อง
พี่กิต
อะไร
รู้ไหมว่ากำลังฝืนชะตาฟ้าดิน
ฝืนชะตาฟ้าดินอะไรอ่ะ
ก็ ในดวงมันบอกอ่ะ
อะไรในในดวงบอกว่าอะไร
นี่
โอ้
พูดไปอ่ะ พี่เขาไม่เข้าใจ
ไปกินอะไรมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเจอคนเดิมที่เคยที่เจอในเมื่อวาน
จะได้ยินเขาเรียก้ชื่อท่านในยามฉุกเฉิน
นี ทุกอย่างหมุน ฉันคนหนึ่งที่ยืนตรงที่เก่า
เป็นไรหรือเปล่าแพ้
อยู่เพื่อบอกเธอ
ไม่เป็นไรค่ะ
คำที่ข้างใจ
วันหลังก็อย่าท่าเยอะอีกเปล่า
ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม
อืม
อยากให้รู้ว่ารักเธอ
กลับมาแล้วเหรอคะคุณนิพัฒน์
คุณแม่ก็ไม่อยู่เธอมาทำอะไรที่นี่
ก็มาคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณนิพัฒน์ยังไงล่ะคะคุณนายดุจดาวสั่งเอาไว้ว่าให้อุศนีดูแลคุณนิพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานครัวดูแลทุกอย่างตามที่คุณนิพัฒน์สั่งเลยล่ะค่ะ
ฉันจะไปนอนอ่ะ
อุ้ย ให้ขึ้นมาอยู่บนห้องนอนเลยเหรอคะโอ้มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะคุณนิพัฒน์
เธอพูดอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจเลยนะ ฉันไม่สบายอยู่ ขอพักผ่อนได้ไหม
โอ้มันมีอะไรอุศนีช่วยไหมคะ
ไม่มี ไม่ต้อง
โอ้ยอย่าเพิ่งเดินหนีสิคะคุณนิพัฒน์แหม ป่วยหนักขนาดนี้อุศนีคอยอยู่ดูแลดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องครับ ไม่เป็นไร
อันนั้นนะอย่าเกรงใจสิคะไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะคนกันเองคนกันเอง
ไม่ได้เกรงใจครับ แต่ไม่เอา
เอานั่นเกรงใจใหญ่เลยคุณนิพัฒน์
หากจะมีใคร อยู่ในใจฉัน คนหนึ่งคนนั้นต้องเป็นเธอ หากจะมีคน ที่ใจฉันจะพร่ำเพ้อและคงรักเสมอไม่แปลเปลี่ยนไป ต้องเป็นคนที่มีจิตใจงดงามและมีรักให้ฉันด้วยความบริสุทธิ์ใจ เธอคือผู้หญิงคนนั้น ที่ทำให้ชีวิตฉันมีความ
หรอ ว่างอยู่ไหม ออกมาหาหน่อยดิ
อุศนีเช็ดตัวให้ดีกว่านะคะมาค่ะ อุศนีใส่เสื้อให้ค่ะ
ไม่ต้องครับ อย่า
พี่พอล
ใจคอนี่ไม่อยากจะพิชิตใจแพรวาได้ไงฮะเอาแบบพระเอกเกาหลีอ่ะพิชิตใจนางเอกอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นอย่างนั้นเหรอ
ผมว่าไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โถ
โรแมนติกจังเลยนะครับ มีให้ดอกไม้กันถึงในออฟฟิศเลยนะฮะ
หอมมากเลยแล้วเราก็ชอบมากเลยเนี่ย
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย